คดีที่ได้รับความร่วมมือจากหลายประเทศด้วยกันทั้งประเทศไทย สหรัฐอเมริกา รวมไปถึงออสเตรเลียด้วยนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ชื่อเรื่องเป็นแบบไหนไปติดตามได้จากโต๊ะข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ
ทุกวันนี้ในโลกของเรามีคนเป็นล้านที่ใช้ชีวิตไม่ต่างจากทาส พวกเขาคือเหยื่อของการค้ามนุษย์ ไก่จากประเทศไทย มีชีวิตครอบครัวที่ต้องตกอยู่ในความลำบาก
ไก่หญิงสาวที่ถูกขายไปยังประเทศญี่ปุ่นและถูกบังคับให้ทำงานขายบริการทางเพศ
เพราะการแต่งงานที่ล้มเหลว
วันนัก
ต้องจากบ้านเพื่อมาหาเลี้ยงดูภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์
ชายหนุ่มจากมาเลเซียที่ถูกขายไปใช้แรงงานบนเรือหาปลาของไทย
ประเทศลาว
และวาสนาหญิงชาวลาวที่ถูกขายมายังประเทศไทย
วาสนา ก็ต้องการที่จะมีชีวิตดีขึ้น
และกลายเป็นทาสใช้แรงงานภายในบ้านที่กรุงเทพมหานครเป็นเวลาถึง 16 ปี
เป็นมาก็เป็นครอบครัวแบบว่า ก็ธรรมดาทั่วไปเนาะก็อยากลำบากนิดนึงครอบครัวกันนะพ่อแม่ก็
การตีแผ่เรื่องราวของวงการค้ามนุษย์ในประเทศไทยที่เป็นทั้งต้นทางทางผ่านและปลายทางของวงจร
คนแบบว่าทำไร่ทำนาธรรมดานี่แหละ
นักค้ามนุษย์อย่างตวงจากเวียดนาม
การค้ามนุษย์ ที่ยังเป็นปัญหาเรื้อรังยากต่อการแก้ไข
ใช้ความต้องการของคนทั่วไปที่ต้องการที่จะมีชีวิตดีขึ้นสำหรับตัวเองและครอบครัว
ได้ถูกหยิบยกมานำเสนอผ่านภาพยนตร์สารคดีเรื่อง
คนเราอ่อนไหว
Enslaved and MTV Exit Special
แล้วตก อยู่ในความเสี่ยงได้ ด้วยหลากหลาย
โดยได้อนันดาเอเวอริงแฮม
สิทธิพื้นฐานพวกนี้
มาเป็นผู้สนับสนุนโครงการและ ambassador อย่างเป็นทางการของแคมเปญ MTV Exit
ถูกละเมิดด้วยพวกเรา ความต้องการที่จะใช้แรงงานเถื่อน
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ความต้องการที่จะซื้อสินค้าราคาต่ำความต้องการที่จะซื้อประเวณี
ที่มุ่งเป้าไปยังเยาวชนคนรุ่นใหม่
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่แสวงหา
Enslaved เป็นสื่อที่ MTV Exit ตั้งใจจะส่งสารเพื่อให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความ
ชีวิตที่ดีขึ้น ถูกหลอกลวงได้ง่าย นับ
ก็มาจับเราถอดผ้าให้เขาดูแล้วก็ถ่ายรูป
จริงของการค้ามนุษย์ สำรวจบทบาทของผู้ที่มีหน้าที่ในห่วงโซ่การค้ามนุษย์ทุกคน
เราก็เลยตกลงเอาตกลงนี่ฉันต้องมาทำอะไรเหรอคะงาน
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีปกป้องตนเองจากการค้ามนุษย์
ร้านอาหารทำไมจะต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ย
และกระตุ้นให้ทุกคนลุกขึ้นยืนดำเนินการ และต่อสู้เพื่อหยุดยั้งการค้าและการล่อลวงมนุษย์
ที่กัมพูชา
หลังจากเข้าไปสัมผัสกับวงจรการค้ามนุษย์จากสารคดีเรื่องนี้
ภรรยาของวรรณต้องดิ้นรน เพื่อที่จะหาทางเลี้ยงดูลูกที่กำลังป่วยทุกวันนี้แรงงานข้ามชาติทั่วโลกทำให้ชีวิตของเราสบายขึ้น
ทำให้ดาราหนุ่มอนันดา เล็งเห็นถึงปัญหาสำคัญที่เกิดจากสังคม
ไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะไปถึง
ที่ให้ความสำคัญกับปัญหาเรื่องค้ามนุษย์น้อย จนกลายเป็นความชินชา
เงินเห็นบ้างเห็นเป็นรอยแบบ
ทำให้ยากต่อการแก้ปัญหา
เขียวเขียวอะครับรอยฟกช้ำอะไรอย่างนี้
รู้ว่ามันคือปัญหารู้ว่ามันคือสิ่งผิดกฎหมาย รู้ว่ามันเป็นการ ขโมยสิทธิไปจากคนบางคนอะไรเงี้ย แล้วถามว่าทำอะไรไหมก็ไม่ทำอะไร ก็อันนี้มันอาจจะเป็นปัญหาของเรื่องสันดานหรือเปล่าซึ่งก็คงต้องถามคนไทยเองว่าแบบโอเคป่ะโอเคกับปัญหานี้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วในอีกส่วนหนึ่งผมก็แค่รู้สึกว่ามัน ถ้าพูดถึงในแง่ของภาพลักษณ์ของประเทศไทยในแง่ของการค้ามนุษย์มันก็น่าละอายใจอะพูดจริงๆอะเพราะเรา เป็นที่รู้ของโลกเลยว่ายิ่งถ้าทางด้านค้าประเวณี เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวของมันเลยอะฮะ ไม่คือต้องแยกให้ถูกก่อนนะระหว่างไอ้ คนที่สมัครใจกับที่ไม่สมัครใจแต่เราก็รู้ทั้งรู้กันอยู่ที่ไม่สมัครใจอะ มีตั้งเยอะตั้งแยะ
<laughs> โดยภาพยนตร์ Enslaved เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในซีรีส์ภาพยนตร์ทั้งหมด
ทุกวันนี้แรงงานข้ามชาติทั่วโลกทำให้ชีวิตของเราสบายขึ้น
12 เรื่องจาก 12 ประเทศ
ผ่านสินค้าและบริการหลากหลายรูปแบบ
ประกอบด้วยประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามกัมพูชา
ในฐานะผู้บริโภค เรามีพลังที่จะสร้างความแตกต่าง
ลาว อินโดนีเซียญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีจีนและฟิลิปปินส์
วนักติดอยู่ในเรือหาปลานานกว่า3 เดือน
ที่มีแผนจะฉายทั่วเอเชียในปีเดียวกัน
เพราะความต้องการในแรงงาน วาสนาถูกกล่าวเยี่ยงทาสหรือว่าเพราะความต้องการในแรงงานราคาต่ำแต่ถูกบังคับ
ภาพยนตร์แต่ละเรื่องมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวการค้ามนุษย์ในแต่ละท้องที่ และแสดงให้เห็นแนวโน้มการค้ามนุษย์ที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันและที่กำลังเกิดขึ้น
ให้มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายนับร้อยคนเพราะความต้องการซื้อประเวณี
รวมทั้งมาตรการเพื่อต่อสู้กับการหาประโยชน์จากชีวิตมนุษย์
ไม่ค่อยได้คิดหรอกครับว่ามันจะไปถึง
เสียงของผู้ที่รอดชีวิตจากการค้ามนุษย์
ทำให้ถึงเงินไปถึงตรง
คือเครื่องเตือนใจอันทรงพลังที่ทำให้ตระหนักถึงความจำเป็น
พวกที่ค้ามนุษย์ แต่เห็นบ้างนะเห็นเป็นรอยแบบ
ในการหยุดยั้งอาชญากรรม การค้ามนุษย์เป็นปัญหาที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ
เขียวเขียวอะครับรอยฟกช้ำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นในการ
ไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคลครอบครัว
operation แต่ละครั้งที่เป็นการช่วยเหลือเนี่ย
ภาคธุรกิจหรือภาครัฐ
เราพยายามลด
แต่คือหน้าที่
ในจุดเสี่ยงตรงนี้นะครับ
ความตระหนักถึงปัญหาที่ทุกคนต้องร่วมมือกันหยุดยั้งการค้าชีวิตมนุษย์
ถ้ามีเรื่องของการบังคับใช้แรงงานเนี่ย เราต้องดูภาพ
แล้วก็ผู้ที่แสวงประโยชน์เนี่ยก็อาจจะเป็นกระบวนการอาจจะเป็น เรียกว่าพวกกระบวนการในหน้าต้นทางปลายทางและระหว่างทางก็ทำงานเป็นเครือข่าย และแน่นอนว่าหลายส่วน มันก็เกี่ยวข้องกับเจ้าที่ภาครัฐบางส่วนที่เห็น เรียกว่าเจตนาที่จะแสวงหาประโยชน์ร่วม บางอย่างหลายคดีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสาวไปถึงต้นตอที่แท้จริงได้การแก้ปัญหาเนี่ยก็คงไม่ใช่หน่วยงานรัฐหน่วยงานเดียวก็เป็นหน่วยงาน หลายๆภาคีหน่วยงาน NGO อะไรพวกนี้ด้วยนะเราก็เรียกร้องเรื่องของกองทุน ป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์ภาคประชาคม ภาคประชาชน เพราะว่าส่วนหนึ่งเองภาคประชาชนเนี่ยก็ทำงานขยันแข็งแกร่งก็ไม่แตกต่างกันแต่ว่าถ้ามีกองทุนนี้จะทำให้เราทำงานที่ช่วยแก้ไขได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเข้าถึงการแก้ การช่วยเหลือได้มากขึ้นนะ
ความต้องการที่จะซื้อประเวณี
ภาพยนตร์สารคดี Enslaved and MTV Exit Special
มันคือความต้องการพวกนี้ที่ทำให้หลายล้านคน
ดำเนินรายการโดยอนันดา เอเวอริงแฮมออกอากาศทางช่อง 9 อสมท
ต้องตกเป็นทาสฐานพวกนี้ ถูกละเมิดด้วยพวกความ
ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ตอนเพื่อออกอากาศในวันเสาร์ที่
หวังผลประโยชน์
18 มิถุนายน
พวกเขาถูกบังคับทำงานตามโรงงานต่างๆโดยใช้ความรุนแรง
วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน และวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน
พวกเขา
เวลา 11 นาฬิกา
รับใช้ตามบ้าน ที่เขาถูกกักขัง
และออกอากาศแบบเต็มรูปแบบในวันอังคารที่ 5 กรกฎาคม
พวกเขา ถูกบังคับ
เวลา 23 นาฬิกา
ให้มีเพศสัมพันธ์
นอกจากนี้ยังเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถนำภาพยนตร์ไปใช้โดยไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับอันตรายของการค้ามนุษย์
ใจตระหนักต่อวาสนาของตกเป็นเหยื่อของ
โครงการ MTV Exit ได้จัดฟรีคอนเสิร์ตในวันเสาร์ที่
การค้ามนุษย์ พ่อค้าสังคมใต้ดินของการค้ามนุษย์
25 มิถุนายน ที่สนามกีฬา 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่
อาจไม่ใช่แค่
ศิลปินที่ตบเท้าเข้าร่วมคอนเสิร์ตได้แก่ซูเปอร์สตาร์ของเอเชีย อย่างซูเปอร์จูเนียร์เอ็มและศิลปินเพลงป๊อปชาวออสเตรเลีย รวมทั้งศิลปินชั้นนำของประเทศไทยมากมาย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ตได้ที่ www.mtvexit.org องค์การสหประชาชาติประมาณการว่าในช่วงเวลาหนึ่งอาจมีผู้คนถึง 2,500,000 คนจากทั่วโลก
แรงงานนะฮะ กระทรวงแรงงานหรือแรงงานจังหวัดในพื้นที่ที่ท่านอยู่ก่อนนะครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์
ผมขออนุญาตใช้คำว่าสงสัยนะ
ซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก
ถ้าท่านสงสัยเนี่ยท่านถามเลยนะครับ
ลอยมาเลย
การค้ามนุษย์เป็นการค้าที่ผิดกฎหมาย
แต่เป็นห้องน้อยๆตื่น
และเป็นปัญหาอาชญากรรมที่ใหญ่อันดับ 2รองลงมาจากการค้ายาเสพติด
4 โมง5 โมง แล้วก็ตอนแรกก็
ซึ่งผู้กระทำความผิดฐานค้ามนุษย์มีรายได้มากกว่าหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์ต่อปีจากการค้ามนุษย์
ทำงานแล้วก็ ตอนแรกก็เห็นแล้ว 6 โมง7โมงแล้วแต่ว่ามันเบียกหลายนะ
และผู้ที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่
หลัง
คือกลุ่มเยาวชนชายและหญิงผู้ซึ่งแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า
โชคยังเข้าข้างเธอ ที่เธอยังเหลือทางรอดของ ไว้
MTV Exit เป็นโครงการที่ก่อตั้งขึ้นโดยมูลนิธิ MTV Exit
แต่ที่น่าเสียดาย ที่โชคนั้นไม่เข้า ข้างไก่พนันและว่า
โดยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลไทยองค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ
มีหนี้สินจาก 5 ที่ เขาไม่ได้ยินยอมตั้งแต่ต้น
และองค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของรัฐบาลออสเตรเลีย
และพวกเขาต้องออกไปหาเงินชดใช้นี่แหละครับ
อรรถสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพ
คือการค้าทาสมนุษย์
ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN24 รายงาน
ไก่ไม่พบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว
นี่นะค
นี่แหละค่ะ
ครับก็เป็น
ะ
เป็น
โครงการดีๆ
ใช่สะท้อนสังคมนะคะ
นะครับ
แล้วก็มุมมองต่างๆ เพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยที่เขาคัดเลือกมาก็มาจากเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ
ครับ
ต่อ
ค่ะ